ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีการพบปะกลุ่มฝึกอาชีพนะคะ ซึ่งของบัณฑิตแรงงานเนี่ยของสำนักงานแรงงานได้ได้ต่อยอดอาชีพอยู่สองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มจักสานยาแฝกกลุ่มเตยหนามซึ่งวันนี้นะคะกลุ่มเราก็มีการติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่มก็เป็นเป็นไปได้อย่างดีค่ะ ซึ่งกลุ่มเนี่ยก็ยังมีกลุ่มฝึกอาชีพอยู่มาสิบคน แล้วก็มีการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่ม ซึ่งตอนนี้เราก็มาพบกับผู้ฝึกอาชีพในหนึ่งกลุ่มว่าเป็นไงบ้างคะตอนนี้คือตามผลงานติดตามผลงานของกลุ่มว่า ความต้องการของกลุ่มเนี่ยต้องการอะไรบ้างแต่กลุ่มบอกว่าตอนนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยกลุ่มไม่สามารถที่จะต่อยอดได้ แต่ทางเราก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจก็พยายามจะหาอาชีพเสริมให้กับกลุ่ม ซึ่งตอนนี้คือเราก็เราก็ได้ติดตามแล้วก็จดความต้องการของกลุ่มว่ากลุ่มต้องการอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มแล้วทางกลุ่มก็ ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่บัณฑิตแรงงาน และก็กระทรวงแรงงานได้สนับสนุนโครงการดีๆให้กับกลุ่มได้กับชุมชนในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวยาลิละปูเตะตัวแทนกลุ่มของจักสานเตยหนามขอขอบคุณนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายบุญชอบ สุธรรม มนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงาน และนายอัชวินผู้บัญชาการแรงงานจังหวัดนราธิวาสที่ได้มอบโครงการดีๆเข้าสู่ชุมชนให้ชาวบ้านมีทักษะฝีมือเพื่อต่อยอดในอาชีพต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ